ประธานสนชเปิดช่องให้อดีตนายกรัฐมนตรีส่งตัวแทนแจงถอดถอนปมทุจริตจำนำข้าวได้ นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสนชเปิดเผยว่าในการพิจารณาคดีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในประเด็นทุจริตโครงการรับจำนำข้าวจะเป็นการพิจารณาตามกระบวนการซึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีสามารถชี้แจงได้ด้วยตนเองหรือมอบอำนาจให้ตัวแทนมาทำหน้าที่ชี้แจงในเรื่องดังกล่าวได้ นอกจากนั้นประธานสนชยังย้ำว่ามติสนชที่ได้รับพิจารณาการถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภาและนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรกรณีดำเนินการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ เกี่ยวกับที่มาของสวนั้นเป็นการพิจารณาตามข้อกฎหมาย ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าในการประชุมวาระสำคัญนั้นสนชบางส่วนติดภารกิจต่างประเทศและทอดกฐินพระราชทานประธานสนชระบุว่าถือว่าไม่ผิดสังเกตเพราะได้มีการแจ้งภารกิจต่อสนชถูกต้องเรียบร้อยแล้ว